หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเล่มที่สิบสองตอนลับดาบรอคอย เจิ้งเอ้อปาเป็นเพื่อนคู่หูกับไฮโกจือตอนนั้นทั้งสองแล่นเรือลำเดียวเที่ยวปล้นสะดมชิงทรัพย์คนผู้นี้ยามสู้รบเหี้ยมหาญดุร้าย เพียงแต่อารมณ์ร้อนวู่วามทั้งไม่มีความคิดอ่านเพื่อนคู่หูเมื่อครั้งกระโน้นล้วนมีชื่อเสียงไฮโกจือถึงกับครอบครองสิบเก้าเกาะปกครองโจรสลัด หนึ่งหมื่นสามพัน คนส่วนมันยังคงเป็นหัวหน้ากลุ่มเล็กๆคนหนึ่งแต่ถึงอย่างไรเคยมีความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนดังนั้นเจิ้งเอ้อปานึกไม่ถึงว่าไฮโกจือจะไร้น้ำใจถึงเพียงนี้กลับส่งตัวมันมายังเมืองฟูโจให้ไต่เท้าจงตูตัดศีรษะขณะที่เจิ้งเอ้อปาถูกจับมัดติดกับเสากระโดงก็หลั่งน้ำตานองหน้าร่ำร้องด่าทอเป็นการใหญ่เมื่อเป็นเช่นนี้สกิดโทสะของคนสนิทไฮโกจือใช้ ด้ามดาบเคาะฟันในปาก ของมันหลุดร่วง ยัดเศษผ้าเข้าไปผืนหนึ่งเจิ้งเอ้อปาเบิ่งตาจนแทบฉีกขาดหลั่งโลหิตกบปากสารรูปเป็นที่น่าเวทนาหยางหลิงพอได้รับข่าวว่าโจรสลัดก่อการร้ายบุกปล้นเรือก็เดือดดาลเป็นการใหญ่จากนั้นได้รับตัวโจรสลัดหลายคน จึงกลับกลายจากเดือดดาลเป็นยินดีกล่าวชมเชยผ่านคนของไฮโกจือทั้งมอบทรัพย์สินเงินทองให้เป็นการตอบแทนจากนั้นหยางหลิงดำเนินการต่อหน้าคนของไฮโกจือสั่งให้จัดเตรียมเรือเล็กลำหนึ่ง จับมัดเจิ้งเอ้อปากับโจรสลัดที่ก่อเหตุทั้งหมด ติดกับลำเรือภายในเรือสุมหญ้าฟืน แล่นเรือถึงกลางทะเลแล้วจุดไฟเผาตามคำกล่าวของคนท้องถิ่นบอกว่าตายแล้วซากศพไม่ได้ฝังดินนับแต่นี้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนให้โกดจือรีบร้อนคิดปิดปากหยางหลิงมิให้มันใช้เป็นข้ออ้างกดราคาหาคาดไม่ว่า เรื่องนี้ทำร้ายจิตใจสมุนบริวารที่จงรักภักดีต่อมันอย่างสาหัส เมื่อข่าวที่หยางหลิงถูกส่งมาถึงเกาะแก่งคู่เหล่าโจรสลัดล้วนเกิดความรู้สึกกระต่ายตายจิ้งจอกโศกสันก่อนหน้านี้ไฮโกจือแม้ใช้บทลงโทษต่อสมุนบริวารอย่างรุนแรงถึงกับจับราดน้ำมันแขวนกับ หน้าผาห้อยหัวลงมาแล้วจุดไฟเผาแต่ถึงอย่างไรเป็นเรื่องภายในของโจรสลัดตอนนี้กลับจับมัดสมุนของตนเองส่งมอบให้ทางการจัดการสร้างความโกรธแค้นแก่เหล่าโจรสลัดส่งผลกระทบถึงอำนาจการควบคุมของมันเฉิงฉีวินทางหนึ่งเดินไปมาภายในห้องทางหนึ่งกล่าวว่าตอนแรกใต้เท้ากำหนดแผนจัดการกับโจรสลัดชายฝั่งทะเลโดยล้อมปราบปลอบขวัญและล่อให้จำนนตอนนี้การล้อมปราบโจรวอโคใกล้ลุล่วงไม่มีพื้นที่ให้พวกมันทรงกายโจรวอโคที่เหลือไม่กล้าปล้นชิงเมืองใหญ่ได้แต่ซ่อนตัวในป่าดงพงไพรพวกมันไม่ได้รับการเสริมบำรุง สุดท้ายคงต้องป่วยตายส่วนกำลังทหารประจำฐานที่มั่นยิ่งมายิ่งฮึกหาญไม่เกรงกลัวข้าศึกอีก การกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากอยู่ที่เวลาเท่านั้น โจรสลัดที่ล่าถอยกลับทะเล ถูกสกัดจากทัพเรือต้าหมิงกับทัพเรือญี่ปุ่นได้แต่พึ่งพาไฮโกจือกับเสวี่ยเมาตอนนี้เสวี่ยเมากับพวกไม่ไว้หน้าโจรวอโคที่พักอาศัยบนเกาะมีสภาพเช่นตะภาพในไหได้แต่งอมือรอความตายดังนั้นสามารถตัดปัญหาของโจรวอโคไปด้านการปลอบขวัญในขุนโจรทะเลตะวันออกทั้งสี่หวังเม่ยเหยินยอมจำนนไปเซียวเชาก็สมัครใจมาเข้าร่วมคนทั้งสองนี้หนึ่งประพฤติเป็นโจรธรรมะปล้นคนรวยจุนเจือคนจนอีกคนหนึ่งถือเป็นพ่อค้าติดอาวุธ ต้องการทรัพย์สินไม่ต้องการอำนาจล้วนไม่เอาใจออกห่าง ที่น่าวิตกคือไฮโกจือกับเสวี่ยเมาคนทั้งสองมีใจทะเยอทะยานไม่ยอมถูกควบคุมอย่าว่าแต่ราชสำนักไม่ให้อำนาจแก่พวกมัน ให้เป็นเจ้าทะเลอย่างอิสระได้แต่กำจัดทิ้งไปนางทราบว่าหยางหลิงทางหนึ่งรับฟังทางหนึ่งติดตามดูความเคลื่อนไหวของนางดังนั้นในชุดยาวนุ่มนิ่มไม่ได้ใช้แถบผ้ารัดหน้าอก เอาไว้ หน้าอกอันอวบอิ่มทั้งคู่ขยับเคลื่อนไหวอยู่ในร่มผ้าหยางหลิงชมดูจนหัวใจเต้นแรงขึ้นมา หยางหลิงแกะลิ้นจี่เม็ดหนึ่ง กล่าวกับเฉิงฉีอินว่ามานั่งลงแล้วค่อยว่ากล่าว มันทิ้งสายตาลงมาที่ต้นขาตนเอง เฉิงฉีอินค้อนมันวงหนึ่งแต่ยังปฏิบัติตาม แอบอิงร่างเข้ามา ถึงแม้กั้นด้วยผ้าแพรชั้นหนึ่งแต่ยังรู้สึกถึงความผึ่งผายของตะโพกหยางหลิงต้องโอบกอดโฉมสะคลานไว้สองมือลอดใต้ซอกแขนของนางแกะเปลือกสีแดงชิ้นสุดท้ายออก คีบลิ้นจีถึงมุมปาก เฉิงฉีวินชะไม้มองมันเผยอริมฝีปากอมลิ้นจี่ไว้ขยับปากเล็กน้อยจากนั้นหมุนตัวมาประกบริมฝีปากถ่ายทอดความหวานสายหนึ่งเข้าปากหยางหลิงที่แท้นางใช้ลิ้นที่คล่องแคล่วแกะลิ้นจี่ออก ป้อนเนื้อลิ้นจี่ให้มันรับประทานเฉิงฉีวินบ้วนเมล็ดลิ้นจี่ลงในจานกล่าวว่าไฮโกจือยึดครองเกาะแก่งคู่นานปีตามรายงานของเหอซือเกย หากจัดเรือรบเข้าตีด้วยอานุภาพของปืนใหญ่ตอนหนึ่ง ยังยากจะหักด่านเข้าไปบวกกับไม่คุ้นกับทางทะเลของเกาะแก่งคู่ต้องจ่ายค่าตอบแทนมากเกินไป จึงไม่ควรตีหักส่วนทางเสวี่ยเมา ทางทะเลยาวไกลกว่า ทั้งต้องอ้อมผ่านไฮโกจือหากไม่พิชิตไฮโกจือชิงปราบปรามเสวี่ยเมาเกรงว่าไฮโกจือจะอุดทางถอยของทัพเรือกลุ่มกระนาบทั้งหน้าหลังจึงไม่สมควรตีหักเช่นกันหยางหลิงใช้ผ้าเช็ดมือเนื้อแพรผืนหนึ่งเช็ดมือทั้งสองจากนั้นล้วงมือเข้าไปในร่มผ้าของนางเกาะกุมหน้าอกที่สมบูรณ์ของนางยื่นหน้าถึงข้างใบหูนาง กล่าวว่า นี่เป็นแผนล่อให้ จำนน ตอนนี้ทำอย่างไรจึงดำเนินการทั้งสองทางเหน็ดเหนื่อยครั้งเดียวสบายตลอดกาลเฉิงฉีวินคล้ายเกิดอาการคันต้องหดคอคราหนึ่งปลายถันทั้งคู่กลับตั้งชันสร้างความรันจวนใจแก่หยางหลิงสุดเปรียบปานเฉิงฉีวินคลางเบาๆคำหนึ่งกล่าวขึ้นว่าเออเอ่ยถึงการล่อให้จำนนความยากอยู่ที่ ทั้งต้องกำจัดพวกมันทั้งไม่อาจให้ราชสำนักเสียหน้าตอนแรกวินเอ๋อคิดยุแย่หนึ่งเมา หนึ่งโกให้แตกแยก แล้วค่อยหยิบฉวยเกาลัดจากกองไฟ จึงวางหูตาอยู่ข้างกายพวกมันตอนนี้พวกมันแย่งชิงผลประโยชน์บังเกิดรอยร้าวยากสมานแต่ไม่ทราบว่าโจรสลัดตะวันตกที่ม่านล่าเจียจะก่อเรื่องเมื่อใด ยังต้องรีบเผด็จศึกทางด้านนี้ ดังนั้นอุนเอ๋อเห็นควรปรับเปลี่ยนแผนการพลิกแพลงตามสถานการณ์โอ้ย หยางหลิงเกิดความสนใจขึ้นมายิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ลองบอกมาฟังดูว่าวินเอ๋อของเรามีวิธีทำร้ายคนอันใด เฉิงฉีวินขอนมันวงหนึ่งกล่าวว่าความหมายของเราคือดำเนินการทั้งสองทางลงมีดพร้อมกัน ทั้งออกอุบายลวงสังหารเสวี่ยเมาขณะเดียวกันก็ใช้กำลังทหารต่อไฮโกจืออ้างเหตุผลว่ามันรีรอไม่ยอมรับการอภัยโทษจากราชสำนักมีเจตนาผัดผ่อนราชสำนักจึงเปลี่ยนจากปลอบขวัญเป็นล้อมปราบ ซึ่งความจริงหยางหลิงนึกหาวิธีกำจัดเสวี่ยเมากับไฮโกจือทั้งมีความคิดจัดการกับไฮโกจือแล้วพอฟังจึงกล่าวตอนนี้เราไม่กลัวเสวี่ยเมาไม่อ่อนน้อมแต่กลัวว่าเมื่ออ่อนน้อมจับผิดมันไม่ได้ เราก็ไม่อาจรั้งอยู่ที่เมืองฟูโจนานไป สำหรับไฮโกจือท่านมีวิธีจัดการกับมันหรือไม่เฉิงจีวินเอี้ยวตัวมากล่าวเสียงอ่อนหวานว่า วินเอ๋อรู้จักแต่ทำร้ายคนไม่รู้จักทำสงครามเราจัดการกับเสวี่ยเมา ใต้เท้าใช้กำลังต่อไฮโกจือเถอะ หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า เราไหนเลยมีหนทางเฉิงจีวินเชิดปากน้อยๆแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าไม่มีหนทางอย่างนั้นเป็นวินเอ๋อเข้าใจผิดไปแล้วเมื่อวันก่อนใต้เท้ายังสั่งให้เผาเจิ้งเอ้อปา กับพวกทั้งเป็นผู้อื่นยังเข้าใจว่าใต้เท้าก่อกลุ่มมุกปัญญาไว้เสียอีกหยางหลิงหัวเราะฮ่าฮ่ายื่นมือโอบเอวของนางไว้กล่าวว่า <laughs> คิดเชือดโกต้องฆ่าแมวก่อนคิดฆ่าเมาก็ไม่อาจสร้างความแตกตื่นแก่โกกล่าวไปกล่าวมายังคงลงมือพร้อมกันต้องคำนวณเวลาเป็นมั่นเหมาะตอนนี้เราเพียงต้องการทราบว่าท่านเตรียมลงมือต่อเสวี่ยเมาอย่างไรเฉิงชีวินยกมือโอบรอบคอหยางหลิงทางหนึ่งเสียดสีสัมผัสทางหนึ่งบอกความคิดอ่านของตัวเองออกไปรอจนกล่าวจบก็เรือนผมยุ่งเหยิงใบหน้าแดงซ่านแล้วหยางหลิงพอฟังจบก็ผงกศีรษะกล่าวว่าตกลงเราจะแจ้งให้ซ่งเสี่ยวอ้ายเมิ่งซื่อไห่และเจียงโจยกกำลังเข้าฮกเกี้ยนเป็นการลับแล้วงานแล้วจักดอกเถอะปะ เรือใหญ่น้อยสุดลูกหูลูกตาเงาใบเรือแน่นขนาดดังปุยเมฆเสวี่ยเมาเหลียวดูเกาะเต่าซึ่งมีลักษณะคล้ายเต่ายักษ์ยืดคอสู่ท้องทะเลทอดถอนใจด้วยความอาลัยอยู่บ้างกล่าวว่า ต้องจากไปแล้ว หลังจากอยู่ที่นี้มาครึ่งชีวิต ตอนนี้ในที่สุดจะกลับขึ้นแผ่นดินใหญ่ครั้งกระโน้นเป็นเด็กยากไร้ตอนนี้ทะยานขึ้นเป็นผู้บัญชาการใหญ่ทางทะเล เป็นเกียรติแก่วงตระกูลเฮ้ยโก้ปานฮานมันเหลียวดูสมุนบริวารที่สารวนวุ่นวายนี่เป็นทุนรอนของมันรอให้มันเปลี่ยนเรือรบกับเรือใหญ่ชนิดใหม่ของราชสำนักคุมกำลังอยู่ในมือ เมื่อถึงเวลาแม้แต่ราชสำนักยังกลิ่งเกรงมันอยู่สามส่วน เฮ้อ ไฮโกจือคิดเป็นผู้บัญชาการใหญ่ทางทะเล เพ้อฝันไปเถอะวันนี้ตนเองเข้าร่วมกับราชสำนักมันก็ตกต่ำลงเมื่อถึงเวลาไม่แน่ว่ากำลังของมันต้องตกเป็นของตนเองมันลูบคลำราชโองการในอกเสื้อยามกระทันหันคล้ายกับฝันไปแต่มาคงเว่นชมดูแล้ววัตถุนี้เป็นแพรเหลืองลายปักรูปมังกรคู่ชิงมุก เป็นราชโองการฮ่องเต้ที่จริงแท้แน่นอนขบวนเรือของหมู่เกาะภายใต้การควบคุมของมันสิบกว่าเกาะกระจายทั่วผิวทะเลเสวี่ยเมาก็ขึ้นเรือโดยสารของตนเองโบกมือออกคำสั่งว่าออกเดินเรือ กองทัพเรือนับไม่ถ้วนมุ่งหน้าสู่อ่าวฟูโจนับตั้งแต่เรือลำแรกแล่นออกจากท่าตอนรุ่งเช้าจวบกระทั่งหลังเที่ยงค่อยออกจากเกาะเต่าจนหมดสิ้น ที่ท่าเรือฟูโจยามนี้ปรากฏผืนธงโบกสะบัดไพร่พลทหารแน่นขนาดน้ำทะเลสาดซัดสู่ฝั่งเสียงคลื่นแช่มช้าเนิบนาบในเสียงนกนางนวลร้องร่าเริงกองเรือมืดฟ้ามัวดินแล่นเข้าสู่ท่าเรือ กองเกียรติยศที่รอต้อนรับสวมชุดเกราะใหม่เอี่ยมเป็นที่น่าเกรงขาม ขบวนมโหรีบรรเลงเพลงอันหันษาหยางหลิงนำแม่ทัพในกองและขุนนางฝ่ายปกครองเมืองฟูโจร้อยกว่าคนตลอดจนคหบดีมีชื่อเสียงเมืองฟูโจอยู่ในปรำพิธีรอรับเสวี่ยเมาเพื่อมิให้เสวี่ยเมาระแวงสงสัยบนท่าเรือนอกจากกองเกียรติยศแล้วมีเพียงทหารม้าสามพันเฝ้ารักษาการ วันนี้หลิวจือฝู่วุ่นวายมากแล้วทั้งจัดที่พักและอาหารให้กับสมุนของเสวี่ยเมาและจัดให้เรือใหญ่น้อยของเสวี่ยเมาเข้าสู่อ่าวเร่งขนถ่ายผู้คนกับทรัพย์สินจัดรถม้าส่งพวกมันไปยังที่พักแล้วบงการเรือเปล่าแล่นออกมา เพื่อให้เรือที่ตามหลังเข้าแทนที่ ถึงแม้ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ต้องให้มันกระทำด้วยตนเองแต่เพียงสั่งการก็วุ่นวายจนหลั่งเหงื่อโทรมกายเรือหลักของเสวี่ยเมาเข้าสู่อ่าวแล้วบนท่าเรือบังเกิดเสียงเป่าหลอดเขาดังขึ้นตามด้วยเสียงล่อโกะกึกก้องและเสียงจุดประทัดสนั่นหวั่นไหว เหอปิงเหวินเหอจงปิงหลิวซุ่นหลิวจือฝูกับพวกพากันมาต้อนรับที่ท่าเรือเสวี่ยเมายืนอยู่ที่หัวเรือเรือพอเทียบฝั่งทอดสมอเพิ่งพาดไม้กระดานยังไม่ทันผูกเชือกเรียบร้อยมันก็นำบุตรชายทั้งสามกับผู้นำกำลังเจ็ดคนลงจากเรือเหอซือเกยอยู่ด้านข้าง แนะนำทั้งสองฝ่ายให้รู้จักเสวี่ยเมาพอฟังศักฐานะของคนเหล่านี้มีความรู้สึกว่าหยางหลิงให้เกียรติตนเองอย่างสูงในใจทั้งปลื้มปีติทั้งมีหน้ามีตา จึงกล่าวขอบคุณไม่ขาดปากจากนั้นติดตามเหล่าขุนนางทั้งบุญและบูเข้าปรำพิธีเพื่อเข้าพบใต้เท้าจงตูหยางหลิงสวมชุดงูเหลือมคาดสายรัดหยกนั่งอยู่หลังโต๊ะยาวปูแพรเหลืองเบื้องซ้ายขวายืนไว้ด้วยองครักษ์สองนายประคองตราประทับของผู้แทนพระองค์กับพระแสงกระบี่เสวี่ยเมาพอเข้าสู่ปรำพิธีก็สลายรอยยิ้มบนใบหน้าคุกเข่าทั้งสองลงกล่าวว่า จุ้ยหมินหมายถึงราษฎรที่มีความผิดเหวินฮั่นเฉิงขอคำนับใต้เท้าหยางหยางหลิงรีบลุกจากหลังโต๊ะเดินออกไปรับหน้ากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเหวินถีตูผู้บัญชาการแซ่เหวินเรื่องราวผ่านพ้นไปแล้วหลังจากนี้ท่านเป็นขุนนางสำคัญของบ้านเมืองแล้วฝ่าบาททรงพระกรุณาต่อใต้เท้าเหวิน หลังจากนี้ขอให้ใต้เท้าเหวินคำนึงถึงชาติบ้านเมืองทุ่มเททำงานให้กับราชสำนักเสวี่ยเมาขานรับว่าถูกแล้วเราผู้นี้เป็นคนหยาบ อยู่สุขสบายทางทะเลจนเคยชินไม่รู้มารยาทธรรมเนียมหลังจากนี้ขอใต้เท้าเกื้อกูลดูแลให้มากไว้ จากนั้นหยางหลิงอ่านราชโองการให้เสวี่ยเมาผลัดเปลี่ยนชุดแม่ทัพตำแหน่งขุนนางชั้นที่สาม แล้วคล้องแขนมันอย่างสนิทสนมเดินเข้าเมืองฟูโจชาวเมืองทั้งหมดล้วนเห็นกับตาว่าใต้เท้าหยางเข้าเมืองพร้อมกับขุนโจรเสวี่ยเมาที่รับการอภัยโทษนับเป็นการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากนั้นหยางหลิงนำเสวี่ยเมากับคนสนิทของมันขึ้นเหลาสุราโซ่ซานถิงที่ภูมิฐานที่สุดของเมืองฟูโจ ทั้งเชิญขุนนางทั้งบุญและบูตลอดจนคหบดีท้องถิ่นมาดื่มเป็นเพื่อนมีทั้งสิ้นสามร้อยกว่าคนในงานเลี้ยงจัดกุ้งหอยปูปลาอาหารเลิศรสต่างๆนานา ทั้งยังจัดหานักร้องนางรำมาให้ความบันเทิง เหล่าโจรสลัดล้วนสวมใส่ชุดขุนนางได้ยินผู้อื่นเรียกใต้เท้าไม่ขาดปากถึงกับเคลิบเคลิ้มลืมตัวตอนแรกยังวางก้ามเป็นใต้เท้าพอดื่มสุราลงไปก็ม้วนแขนเสื้อขึ้น ยกเท้าถีบมานั่ง ส่งเสียงร่ำร้องออกมา ทั้งหมดดื่มจนหน้าตึงหยางหลิงเหลือบเห็นหลิวจือฟูเดินเข้ามาจากด้านนอกจึงคารวะสุราโดยรอบพลางเดินเข้าหามันพลางทั้งสองหยุดยืนที่เสาระเบียงหยางหลิงกล่าวเบาๆว่า จัดการเรียบร้อยแล้ว หลิวจือฟูผงกศีรษะกล่าวว่า ถูกแล้วล้วนจัดให้อยู่ที่สันดอนริมน้ำ เหอจงปิงนำกำลังทหาร แปดพัน ประจำอยู่ที่ฝั่งตะวันออกเหล่าโจรที่อ่อนน้อมพักอยู่ที่ฝั่งตะวันตก กั้นด้วยแม่น้ำสายหนึ่ง หยางเหลียงส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่า พวกมันไม่ได้ระแวงสงสัยกระมัง หลิวจือฝูกล่าวว่าไม่พวกมันเพิ่งอ่อนน้อมราชสำนักส่งกำลังมาย่อมสมควรอยู่ อีกประการพวกมันมีกำลังนับหมื่นพวกเรามีเพียงแปดพัน ทั้งกั้นด้วยแม่น้ำสายหนึ่งเหล่าโจรสลัดจึงไว้วางใจผู้น้อยยังสั่งคนจัดส่งสุกรร้อยตัวและแพะสามสิบตัวสุราดีอีกสี่คันรถให้พวกมันเดิมกินอย่างเต็มที่ หยางเหลียงกล่าวเป็นเชิงยิ้มไม่เชิงยิ้มว่า <laughs> พวกมันไม่ได้หยิบยื่นประโยชน์ให้แก่ท่าน หลิวจือฝูงงงันวูบใบหน้าบัดเดียวแดงก่ำบัดเดียวขาวซีดชั่วครู่จึงกล่าวตะกุกตะกักว่า ผู้น้อยผิดไปแล้วผู้พวกมันผู้พวกมันมอบเครื่องประดับเงิน กับทองให้ผู้ผู้น้อยหนึ่งกล่องพร้อมด้วยเด็กหญิงวอกว่าสิบสามปีสองนาง หยางเหลียงกล่าวเสียงเบาลงว่า รับก็รับเถอะ เราเข้าใจดีว่าน้ำใสสะอาดจะไม่มีปลา เพียงกระตุ้นเตือนท่านอย่าได้เกินเลยไป ให้ถือวังเฟยหลิงเป็นบทเรียน ตอนแรกมันไม่แน่ว่ากล้าฆ่าขุนนาง แต่ภายใต้ผลประโยชน์ล่อใจยิ่งถลำยิ่งลึกสุดท้ายไม่อาจไถ่ถอนตัวเองหลิวจือฟูยกแขนเสื้อเช็ดหยาดเหงื่อบนหน้าผากกล่าวด้วยริมฝีปากขาวซีดว่าถูกแล้วผู้ผู้น้อยรู้จักยับยั้งชั่งใจทราบว่าอะไรควรรับอะไรไม่ควรรับรับรองไม่กล้ารับของโจรหรือคิดร้ายต่อราษฎรวันนี้รับแพะสุกรสุราดีมา เราจะชำระเงินให้ตามราคาไม่กล้าติดค้างราษฎรแม้สักหนเดียว หยางเหลียงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าประเสริฐวุ่นวายตลอดทั้งวันท่านไปดื่มสุราเถอะท่านเป็นขุนนางบุญคืนนี้ไม่มีส่วนของท่านดื่มกินได้อย่างเต็มที่หยางหลิงถือสุราเดินกลับไปหลิวจือฝูครุ่นคิดดูรถราม้าต่างที่ส่งไปบรรทุกโจรสลัดยังมีข้าวเสบียงที่จัดส่งมาล้วนแต่ซื้อเชื่อยังไม่จ่ายเงินให้กับชาวบ้านยามนั้นไม่คำนึงถึงการดื่มสุรารีบวิ่งออกไปเรียกหาซือแหย่มาซึ่งหมายถึง ผู้ช่วยขุนนาง กำชับให้มันจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยทั้งอย่าได้หักเงินเข้าพกเข้าห่อแล้วค่อยกลับไปร่วมงานเลี้ยงหยางหลิงกลับมาที่โต๊ะดื่มสุรากับเสวี่ยเมาอีกสองจอกอ้างว่าไปปลดทุกข์เบารุดไปยังตึกหลังพอเข้าสู่ห้องข้างเฉิงฉีวินรออยู่ก่อนจึงรีบถามว่า เป็นอย่างไรเฉิงฉีวินผุดลุกขึ้นกล่าวว่าใต้เท้าหานกับใต้เท้าเผิงนำเรือตะขาบที่สร้างใหม่สิบลำออกไปก่อนเรือชนิดนี้ไม่ต้องกางใบถือเป็นการจู่โจมละรอกแรก ทัพเรือเจ๋อเจียงกับทัพเรือฮกเกี้ยนจัดเรือเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบลำบรรทุกไพร่พล หนึ่งหมื่นแปดพัน นายเตรียมพร้อม พอได้รับสัญญาณไฟจะเข้าตีในบัดดล พวกมันมีเรือรบชนิดใหม่เพิ่มเป็นสิบสองลำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดล้วนทุ่มออกไปทั้งหมดคืนนี้ต้องตีหักเกาะแก่งคู่ได้แน่นอน หยางหลิงระบายลมจากปากแล้วกล่าวว่า ประเสริฐท่านไม่ดูเมิ่งซื่อไห่กับเจียงโจ ตอนที่ฮั่นเชากับเสี่ยวอ้ายไม่อยู่ในค่าย อย่าให้ตัวโง่งมทั้งสองนี้ก่อเรื่องขึ้น คืนนี้เป็นเวลาสาวแหจับปลาหากเกิดลมพัดใบไม้ไหวอาจขู่ขวัญปลาจนหนีหายไปเฉิงฉีอิ่นยกมือปิดปากหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ใต้เท้าคงต้องผิดหวังแล้วร่างแหนี้พอทอดลงอย่างนั้นจับได้หนึ่งเมาหนึ่งโก ไหนเลยมีปลาอย่าว่าแต่ปลา กระทั่งกุ้งฝอยสักถ้วยก็ไม่มี <laughs>